มีความแบบยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็หนาใช้ได้นะคะ ค่านำเข้านะคะ ถูกมากๆเลยทุกคนคิดเป็นกิโลนะคะ อยู่ที่ค่านำเข้า สอง ตัว หก บาทนะ ฉะนั้น หนึ่ง ตัวก็ค่านำเข้าแค่ สาม บาทเอง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ปูนก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเปิดกล่องนะคะ Unbox สินค้าที่ปูนนะคะได้สั่งมาจากประเทศจีนสดๆร้อนๆเลยนะคะเพิ่งมาถึงเลยนะคะ คลิปนี้นะคะปูนอยากที่จะทำเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่เรายังรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่กล้าที่จะกดสั่งของจากเว็บไซต์จีนนะคะ กลัวของไม่ดีเนี่ยเรามาดูด้วยกันเลยนะคะว่าของที่เปิดออกมาแล้วเนี่ยมันจะโอเคไหมรีวิวที่เราดูมาแล้วนะคะ จากในเว็บไซต์จีน พอสินค้ามาถึงมือเราแล้วเนี่ยมันจะดีอย่างที่เขาว่ามาหรือเปล่านะคะ และก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยก็เป็นตัวแทนของผู้ซื้อหนึ่งคนนั่นก็คือปูนเท่านั้นนะคะ ไม่ได้รวมถึงสินค้าจีนทุกๆชิ้นในเว็บไซต์จีนนะคะ อยากให้ทุกคนดูเป็นแนวทางนะคะ แล้วอีกข้อนึงนะคะที่ปูนทำคลิปนี้ก็คือว่าปูนอยากที่จะให้เพื่อนๆได้ดูว่าราคาเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่านะคะ เวลาที่เรารวมสินค้าจากในเว็บไซต์จีนนะคะรวมค่าขนส่งมาถึงที่บ้านเราแล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วพอมันไปเทียบกันกับใน Marketplace ในไทยแล้วเนี่ยราคามันเป็นยังไงนะคะเราคุ้มที่จะสั่งคุ้มที่จะรอหรือเปล่านะคะ และก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดนะคะปูนขอเพื่อนๆกดไลค์ให้ปูนหนึ่งไลค์นะคะแล้วก็คนที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะไม่ได้กดติดตามฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไป unbox ด้วยกันค่ะก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าปูนเนี่ยได้ซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ปูนซื้อมาทั้งหมดนะคะสี่ชิ้นด้วยกันนะคะ มีแบบถุงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกล่องนะคะอ่ากล่องใหญ่เลยหนึ่งกล่องนะนี่เป็นโคมไฟนะคะ ก็เอามาติดนะคะที่กำแพงบ้านนะคะ ส่วนอีกสามชิ้นนะคะ ก็ถ้าดูจาก tracking นะคะ เป็นเสื้อเต้นแจ๊สนะคะของลูกสาวนะคะ tracking นะคะดูยังไงนะคะเวลาที่เราได้ของมานะคะ ทุกคนก็จะเห็นเป็นบาร์โค้ดตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเลขนะคะ ที่เราเนี่ยตรงกันกับในเว็บไซต์จีนนะคะ วิธีการเช็คของนะคะ เวลาที่มาของที่บ้านเราจะรู้ได้ยังไงว่าของเนี่ยมันมาครบแล้วนะคะ ก็คือดูว่า tracking อันไหนมาแล้วบ้างนะคะ แล้วก็จะได้เช็คว่า tracking นี้เนี่ยสินค้าที่เขาส่งมาเนี่ยตรงกับที่เราซื้อหรือเปล่านะคะ โอเคนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสินค้าชิ้นแรกที่ปูนซื้อกันนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็คือเป็นเสื้อนะคะที่เอาไว้เต้นนะคะยิมนาสติกนะคะให้ลูกสาวเนาะจริงๆปูนก็ดูในเว็บของไทยมาบ้างนะคะแล้วก็รู้สึกว่าราคามันแรงไปนิดนึงนะคะแล้วก็เออมันตัวละเกือบเกือบสามร้อยนะคะบางอันก็เนี่ยเลยค่ะสามร้อยกว่านะคะ อีกร้านหนึ่งก็ประมาณสองร้อยห้าสิบนะคะ ประมาณนี้นะคะ เลยรู้สึกว่าเอออยากเข้าไปดูนะคะในเว็บไซต์จีนนะคะ ก็เลือกมานะคะตัวนี้นะคะ ราคาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณตัวละสามสิบเอ็ดหยวนนะคะ ช่วงที่ปูนซื้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ คูณเรทเข้าไปนะคะ อันนี้คือแค่ค่าสินค้าเนาะ แล้วก็สองตัวเนี่ยมันก็จะอยู่ที่หกสิบเก้าหยวนนะคะ รวมค่าขนส่งแล้วนะคะ แล้วก็คูณ ห้าจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ อันนี้จะหารสองก็ตกตัวละหนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะคะ ไปดูนะคะใน tracking นะคะ แล้วก็ ก็คือเป็นตัวนี้นะคะ ท้ายมันเนี่ยอยู่ที่ เก้าแปดเจ็ดเจ็ด นะคะวิธีการดู tracking ก็คือเราก็เข้าไปดูที่ตรงนี้นะคะอ่าแล้วก็จะเห็น เก้าแปดเจ็ดเจ็ด นะคะ เป็นเสื้อยิมนาสติกตัวนี้นี่เองนะคะ ค่านำเข้านะคะ ถูกมากๆเลยทุกคนคิดเป็นกิโลนะคะ อยู่ที่ค่านำเข้า สอง ตัว หก บาทนะ ฉะนั้น หนึ่ง ตัวก็ค่านำเข้าแค่ สาม บาทเองนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทอ่ะเอาละเดี๋ยวเรามาดูนะคะที่หน้าเว็บไซต์นะว่าเออรูปภาพหน้าตาของมันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะนะคะอันนี้คือรูปที่เราเห็นนะคะจากในเว็บไซต์นะคะก็จะประมาณนี้สังเกตจากรูปเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีนะจากรูปภาพเดี๋ยวเรามาดูว่าของจริงแล้วเนี่ยมันจะแกงเราหรือเปล่านะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยค่ะนี่นะคะปูนเตรียมกรรไกรเรียบร้อยแล้วนะคะวิธีการอีกเทคนิคนึงนะคะที่เพื่อนๆเนี่ยควรที่จะทำก็คือเวลาที่เราแกะของแล้วเนี่ยเราไม่ควรตัดให้โดน label ตรงด้านหน้านี้นะคะเพราะว่าเวลาที่ร้านค้าจีนหรือชิปปิ้งต้องการขอรายละเอียดสินค้าเนี่ยเราก็ต้องถ่ายไอ้ตัวหน้านี้นะไปให้กับ ร้านจีนหรือว่าชิปปิ้งของเรานะคะ แถมแถมแถมนะคะมาดูกันนะคะว่า เป็นอย่างไรนะคะตัวแรกเลยนะคะตามแบบที่เราดูไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเหมือนเลยทีเดียวนะคะ ค่อนข้างที่จะเหมือนเลยนะคะอันนี้คือเนื้อพงเนื้อผ้าของเขานะคะก็ดูมีความแบบยืดหยุ่นนะคะแล้วก็หนาใช้ได้นะคะหนาใช้ได้เลยนะคะสำหรับเสื้อยิมนาสติกตัวนี้อ่ะเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ นะอันนี้เป็นสีชมพูนะคะที่ซื้อมานะคะก็น่ารักทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเนื้อผ้าของเขานะคะถ้าถามปูนนะคะว่าในเว็บไซต์จีนกับที่เห็นกับตาตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะก็ถือว่าสิบเต็มสิบนะคะเพราะว่าคือไม่บางนะคะแล้วก็จากที่เราเห็นจากในรูปเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงปกเลยทีเดียวนะคะพวกตะขงตะเข็บอะไรเงี้ยนะคะก็ถือว่าใช้ได้นะคะถือว่าสินค้าตัวนี้นะคะก็ผ่านนั่นเองนะคะนะคะมีเพชรด้วยนะคะเวลาเราจับแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันคุณภาพโอเคเลยนะคะผ่านนะสำหรับชุดยิมนาสติกนะคะตัวนี้นะคะมาดูสินค้าตัวที่สองกันนะคะสินค้าตัวที่สองนะคะอันนี้จะเป็นบราสำหรับเด็กน้อยนะคะก็ลูกสาวเนี่ยก็อายุประมาณเก้าขวบสิบขวบนะคะก็อยากหาสินค้าที่มันรู้สึกว่าบางเบานะคะไม่ได้มีตะเข็บอะไรหนาๆทำให้แบบอึดอัดนะคะลืมบอกไปนะคะว่าปูเนี่ยซื้อสามอันนี้นะคะที่ราคา สี่สิบหกจุดห้า นะคะคูณ ห้าจุดศูนย์หนึ่ง นะคะแล้วก็หารสามตกตัวละเจ็ดสิบเจ็ดบาทเองนะคะขอดู tracking ก่อนนะเจ็ดสี่หนึ่งสามนะอันนี้เลยนะคะอันนี้นะคะเจ็ดสี่หนึ่งสามนะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะเจ็ดสี่หนึ่งสามเนี่ยปูนเสียค่าเขาเรียกว่าค่านำเข้าเนาะอยู่ที่สี่บาทนะคะสี่บาทเองนะคะทุกคนเวลาตัดก็ต้องค่อยๆตัดนะคะเดี๋ยวของด้านในจะขาดนะคะเปิดมาดูซิจะเป็นอย่างไรนะคะอ่ะสั่งมาทั้งหมดสามตัวนะคะตัวสีขาว ตัวสีฟ้านะคะ แล้วก็ตัวสีชมพูนะคะ ถ้าดูจากสายตานะคะ จากในหน้าเว็บกับที่เราได้รับมาเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันเหมือนนะคะ เนื้อผ้าเนี่ยค่อนข้างนิ่มนะคะ แต่ว่ามันก็จะเหมือนหยวบๆนิดนึงทางด้านหน้านะคะ ตะคงตะเข็บอะไรก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ต้องต้องลองให้ลูกสาวเขาใส่อีกทีหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะชอบหรือเปล่า แต่แอบตัวใหญ่นิดนึง หมายถึงว่าเวลาที่เราเลือกเนี่ยมันแอบใหญ่ไปนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็ใช้ได้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะบอกเพื่อนๆนะคะว่ารีวิวของเขาที่เราเห็นในเว็บไซต์จีนเนี่ยส่วนใหญ่หนึ่งหกแปดแปดนะ เราต้องรู้ก่อนว่าคนที่ซื้อนะคะคือคนที่เขาเอาไปขายนะ อย่างเช่นแม่ค้าที่ซื้อทีละร้อยตัวพันตัวอะไรเงี้ยก็จะไม่มานั่งรีวิวให้เรานะคะ ตกตัวละเจ็ดสิบเจ็ดบาทเองนะคะทุกคนแล้วก็รวมกับค่าขนส่งนะคะจากกรุงเทพนะคะจากโกดังชิปปิ้งในไทยมาถึงที่บ้านปูนเนี่ยส่งแฟลตเนาะ สามสี่ ชิ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณเก้าสิบบาทนะคะ ก็บวกขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ ต่อมานะคะมาดูชิ้นที่สามกันนะคะ ชิ้นนี้ก็ เป็นถุงแบบนี้นะคะ เป็นชุดชั้นในเหมือนกันนะคะทุกคนซื้อมาสามตัวนะคะ ห้าสิบจุดศูนย์สาม นะคะแล้วก็คูณ ห้าจุดศูนย์หนึ่ง แล้วเราก็หารสามตัว ตกตัวละแปดสิบสามบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็ค่อนข้างราคาแพงนิดนึงนะคะอ่ะเรามาดูที่หน้าเว็บจีนกันก่อนนะคะ ว่าปูนเลือกยังไงนะคะลูกให้ลูกสาวนะคะ มันก็จะมีความเบาๆนะคะ นิ่มๆอย่างนี้นะคะ ต้องชอบแน่นอนเลยนะคะ ส่วนรีวิวเนี่ยมีรีวิวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะให้ห้าดาวกันนะคะ แสดงว่าซื้อไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าชื่นชอบนะคะมีรูปถงรูปถ่าย อันนี้ก็เอาไว้ดูตอนที่เริ่มสั่งจะสั่งนั่นแหละนะคะ ก็คือดูรีวิวเป็นหลักสวยนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็มีความยืดหยุ่น เนื้อจะเบาๆแบบนี้นะคะคือเด็กเนี่ยถ้าเกิดเป็นใส่ชุดชั้นในแบบผู้ใหญ่เขาจะอึดอัดมากเพราะว่าขี้เหงื่อขี้ร้อนอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นแบบนี้แทนนะคะทุกคน เนื้อผ้านะคะก็ตรงกันกับที่อยู่ในเว็บไซต์เป๊ะเลยนะคะ อีกอันนึงนะคะเป็นสินค้าที่ปูนเกริ่นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือเป็นโคมไฟลอฟนะคะ ก็จริงๆเอามาติดและหนึ่งห้าสองตัวแต่ก็เหลืออีกสองตัวนะคะ ราคาที่ได้มานะคะตรงนี้เนี่ย ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ คูณ ห้าจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ ซื้อมาสองตัวนะหารสองนะคะ ตกตัวละหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทนะคะ ค่านำเข้าของโคมไฟนี้เนี่ยมันก็จะแพงนิดนึง เพราะว่ามันจะถูกคิดเป็นคิวเนาะ สินค้าที่เพื่อนๆซื้อมาแล้วมันเป็นกล่องแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะโดนคิดเป็นคิวตามปริมาตรนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดซื้อสินค้าที่มันเป็นเสื้อผ้าที่เรารีวิวกันตะกี้นะคะ ที่เป็นแบบเนื้อผ้าที่เป็นกางเกงเสื้อผ้าเนี่ยจะถูกคิดเป็นกิโลนะคะ อย่างเช่นเสื้อที่ปูนซื้อมามีค่านำเข้าถูกมากเลย หกบาท สี่บาทนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ได้กินพื้นที่นะคะ แล้วก็ไม่ได้หนักมาก ไม่ได้กว้างมากเนี่ย ค่านำเข้าไม่แพงเนาะ แต่ถ้าเกิดมาเป็นกล่องแบบนี้แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะโดนคิดเป็นคิวนะคะ โอเค เรามาเปิดกัน ก็จะเป็นโคมไฟแบบนี้ นะคะนี่สวยอยู่นะ ดูวัสดุต่างๆ อีกอันนึงนะคะ เขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะคะทุกคน นะคะสั่งมาสองอันเนาะ พร้อมหลอดไฟด้วย อันนี้ก็จะเป็นพวกฐานของที่โคมไฟที่ติดติดแบบนี้นะคะ อืมโอเค ถือว่าผ่านอยู่นะคะใช้ได้เลยสวยอยู่นะคะก็สรุปว่านะคะสินค้าที่ปูนซื้อมานะคะ ทุกชิ้นเลยนะคะสี่ชิ้นนี้นะหน้าตาเว็บไซต์เป็นยังไงของที่เราได้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงนะคะเรียกได้ว่าพอใจเลยทีเดียวนะคะ ก็ประหยัดไปได้เยอะนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะเสื้อแจ๊สนะคะจากในไทยเนี่ยเกือบเกือบสามร้อยบาทนะคะ แต่ว่าเราซื้อมาได้เนี่ยในราคาที่ถูกมากๆนะคะก็ไม่ถึงสองร้อยบาทนะคะรวมไปถึงโคมไฟเนาะที่ถ้าในไทยปูนว่าน่าจะเกือบเกือบสามร้อยนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือ save ไปได้เยอะเลย แล้วก็จริงๆรอไม่นานนะคะทุกคนสินค้าในไทยจริงๆจะรอประมาณ สองสาม วัน แต่ถ้าเกิดว่าของจากจีนเข้ามาใช้เวลาจริงๆปูนรอแค่ สี่ห้า วันแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ส่งมาถึงที่บ้านเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะเกินเจ็ดวันนะคะสำหรับช่วงนี้สำหรับคนที่สั่งของจากจีนนะคะคนที่ยังรู้สึกว่าเออเราไม่กล้าสั่งนะคะก็เริ่มต้นแบบนี้เลยแบบที่ปูนทำก็คือไม่ต้องสั่งเยอะนะคะสั่งทีละเล็กละน้อยเนาะเพื่อดูเนื้อผ้านะคะดูวัตถุดิบของมันนะคะว่าเออมันพอเอามาใช้งานได้หรือเปล่านะคะถ้าคำนวณให้กับเพื่อนๆดูอย่างละเอียดแล้วเนี่ยปูนว่าลดไปหลายร้อยบาทเลยนะคะสำหรับสินค้าที่ปูนสั่งมาจากจีนนะคะก็คนที่สนใจเนาะอยากที่จะเริ่มต้นนะคะในการสั่งของจากจีนนะคะสั่งไม่ต้องเยอะก็ได้นะคุณก็สามารถลดต้นทุนสินค้าที่เราเอามาใช้ในชีวิตประจำวันก็ถือว่าปูนก็มองว่ามันก็คุ้มแล้วแหละนะคะสำหรับความรู้ที่เรามีนะคะก็ติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะคนที่สนใจเกี่ยวกับการนำเข้าสินค้าจากจีนปูนมีคลิปดีๆนะคะแบบนี้มาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปถัดไปใครมีคำถามอะไรทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยค่ะ